สวัสดีค่ะคุณจุลดาเมจจุล TPQI ผู้บริหาร TPQI นะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีทุกท่านค่ะดิฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในหัวข้อที่สําคัญนี้ก็คือการศึกษาตลอดชีวิตเะปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของดิจิตัลไปมากแล้วนะคะแล้วเราก็ได้ฟื้นตัวจากโควิด -19 แล้วก็การพัฒนาทักษะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญในทั่วโลกาจาก World Academic Forum นะคะข้อมูลบอกว่าใน5ปีข้างหน้านะคะใน23ของงานทั่วโลกจะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอุตสาหกรรมแล้วก็จะมี AI เข้ามาทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็0.5เอร์เซของอ GDP ค่ะก็จะ มีการพูดถึงค่ะไลฟ์แต่ปัจจุบันมีการลงทุนในเรื่องไลฟ์ลองเรียนรู้ยังน้อยอยู่นะคะไลฟ์การการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่แค่จะเอาความรู้เท่านั้นแต่ว่าเป็นการพัฒนาตลอดชีวิตของคนนะคะแล้วก็ในการประสบความสําเร็จในทางสังคมและในชีวิตและเป็นกระบวนการที่มีองค์รวมแบบองค์รวม และก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างซับที่ซับซ้อนแล้วก็ผลการเรียนรู้ตลอดชีวิตจะมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องการมีส่วนร่วมในสังคมเพราะว่าคนทุกคนนั้นจะได้มีโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในสังคมผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตดิฉันจะขอเริ่มจากการเล่าเรื่องที่พูดถึงการความสำคัญของการศึกษาและ ในเรื่องของสิทธินะคะสิทธิพื้นฐานของทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตมันเป็นความฝันค่ะขอสไลด์ต่อไปค่ะความฝัน นะคะเด็กคนนี้นะคะชื่อชื่อดีมอายุ21จากอุดรธานีเขาไม่ไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่เขาก็อยากจะเข้าเรียนนะคะแล้วก็อยากจะมีงานทําเหมือนคนอื่นๆปัจจุบันแค่ครึ่งหนึ่งนะคะของเด็กไทยที่จะสามารถเรียนจบจนถึงม .6 คุณดีมเนี่ยน้องดีมเนี่ยนะคะเขาก็ เข้ารับการช่วยเหลือการอบรมนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตในโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตเขาก็อยู่กับพ่อน้องดีมอยู่กับพ่อที่อุดรธานีแล้เขาก็มีพรสวรรค์หลายอย่างคุณพ่อของเขาเนี่ยก็ ทำงานทำงานหลายรับจ้างทั่วไปแต่ว่ามีรายได้นิดหน่อยแล้วก็คุณดีมน้องดีมเนี่ยก็ต้องอยู่คนเดียวถ้าเป็นส่วนใหญ่เพื่อนบ้านก็ช่วยเรื่องเงินบ้างแล้วก็ให้งานเล็กๆน้อยๆทาแล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีเขาจะเข้าโรงเรียนแต่ว่าระบบในการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้ ดังนั้นเขาก็เออก็เลยเขาก็เลยดรอปเอานะคะออกจากโรงเรียนค่ะตั้งแต่ป3นะคะยังโชคดีว่าเขาอะ สามารถที่จะเข้าถึงกระบวนการช่วยเหลือนะคะกับสภาที่ว่า NSDC นะคะสภาเศรษฐกิจและสังคมที่ว่าเข้ามายื่นมือช่วยเหลือช่วยให้เขาได้เข้าร่วมโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิตและเขาก็สามารถที่จะค้นพบความสามารถของเขา แล้วก็มีการรวมเอาความรู้แล้วก็ที่เขามีเนี่ยรวมเข้ากับการฝึกอาชีพการอบรมแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านทักษะฝีมือและทางด้านจิตใจแล้วก็มีกระบวนการนะคะกระบวนการด้วยโครงการที่เขามาร่วมเนี่ยตอนนี้ดีมเขาก็สามารถที่จะจบป .6 แล้วนะคะเรียนกศนเรียนกศนจบมป .6 ม .6 แล้วก็ แล้วเขาก็เข้าไปเรียนในโพลิเทคนิคอุดรค่ะแล้วก็สามารถที่จะมีไรายได้มีอาชีพเขาก็สามารถที่จบตอนนี้ก็จบมัธยมแล้วสอบเทียบมัธยมได้แล้วทำไมดิฉันถึงยกตัวอย่างของคุณเดียมขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างของคนที่อของการเปลี่ยนผ่านของการรูปแบบการเรียนในประเทศไทยจะให้เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิตว่าจะช่วยตอบสนองความต้องการของคน แต่ละกลุ่มได้อย่างไรโดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่ได้โอกาสอย่างรีมแล้วก็แล้วก็จะมีการเปลี่ยนผ่านรูปแบบนะคะในการเรียนและการทำงาน เปลี่ยนจากการเรียนในศูนย์นะคะมาซึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นการศึกษาที่ยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ซึ่งเป็นการพัฒนาการเรียนนะคะที่ตอบสนองต่อความต้องการของแต่ละบุคคลได้มากขึ้นมีการปรับให้เข้ากับแต่ละบุคคลมีความยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับดีมนั้นการศึกษาในลักษณะนี้จะช่วย มอบโอกาสให้เขาในการได้ได้เรียนได้มีวุฒิและก็ได้พัฒนาทักษะและมีอาชีพนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ใจด,ดีเลยว่าการศึกษารหรือการเรียนรูต้ตลอดชีวิตและมีความยืดหยุ่นนั้นนะคะจะ ช่วยให้คนสามารถเชื่อมโยงวุฒการศึกษาและการเรียนรู้เข้ากับการฝึกอบรมและการอาชีพและก็จะและสิ่งที่สําคัญก็คือการเข้าใจผู้อื่นนะคะการคิดเชิงวิเคราะห์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ควรจะรวมไปอยู่ในหลักสูตรและการเรียนรู้ด้วยสําหรับคนรุ่นใหม่อย่างดีมนั้นจะได้ช่วยในการพัฒนาศักยภาพของเขา การสิ่งก็คืออีกสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีครูนะต้องมีส่วนร่วมมากขึ้นผู้สอนต้องมีส่วนร่วมในชีวิตของเขามากขึ้นนะคะดูว่าแต่ละคนนั้นมีข้อจำกัดอะไรแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องร่วมกันไม่ใช่เพียงแค่สอนอย่างเดียวนะคะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เดียวดายไม่ได้โดดเดี่ยวมีใครบางคนที่จะพร้อมที่จะช่วยเขาเสมอและเข้าใจเขาเสมอ ในในการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นเราก็จะต้องมีข้อมูลที่จำเป็นที่จะเช่นว่าการเข้าถึงการมีส่วนร่วมและผลสำล์ของการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วก็จะต้องดูเราจะต้องดูว่ามีใครบ้างที่ยังถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วทำไมถึงถูกทิ้งทำไมไม่มีโอกาสที่เท่าเทียมในการเข้าถึงกระบวนการเรียนรู้ดังนั้น เราจะต้องจัดการที่แบบเทเลอร์เมดกับการศึกษาที่แบบเหมาะสมกับแต่ละคนเพื่อให้เขาเข้าสู่การจ้างงาน แล้วก,ก็คนอายุน้อย,อยส่วนใหญ่ที่จบมัธยมหรือจบมหาลัยใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็ยังไม่มีความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงง,งานอันนี้ดังนั้นนะคะเราจึงต้องมีความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาหรือหลักสูตรการศึกษาให้เข้ากับความต้องการแรง,งงานในตลาดแรงงานเพื่อให้แมทช์กันเพื่อจะได้ให้คนที่เรียนจบมาเนี่ยสามารถที่จะมีงานทำได้นะคะเพราะว่าเพื่อให้ในทักษะใน ในศตวรรษที่21เนี่ยความต้องการทักษะในตลาดมันก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆดังนั้นการเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีการปรับอยู่ตลอดเพื่อให้ทักษะของแรงงานรุ่นใหม่นั้นสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ดังนั้นจะต้องมีการ u p s k i ิ l reskill อยู่ตลอดเพื่อให้แรงงานนะคะไม่ว่าจะช่วงไวัยไหนหรือในภาคส่วนไหนมีความพร้อมต่อที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในโรงเรียนนอกโรงเรียนหรือการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะในระบบนอกระบบหรือการศึกษาตามอัธยาศัยนั้นจะต้องตอบสนองต่อความต้องการของแต่ละคนและช่วยในการพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะของเขาอย่างแท้จริง เพื่อให้เขาสามารถที่จะเข้าสู่การห <and S 1> ยิบยื่นโอกาสในการเข้าถึงการฝึกอาชีพตลอดเวลาตลอดช่วงชีวิตตามความต้องการของเขาอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆน,นะคะซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ตลอดอสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเองก็มีส่วนสําคัญมากในการที่จะกําหนดกรอบคุณวุฒิสําหรับเทียบเคียงนะคะวุฒิการศึกษาและวุฒิประสบการณ์ของแต่ละคนดังนั้นจะเป็นการเพิ่มโอกาสให,ให้กับคนที่ทไม่มีวุฒิเพื่อ ที่จะได้เอาประสบการณ์และทักษะของเขาเนี่ยมาเทียบเคียงกับระดับวิการศึกษาได้ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและส่งเสริมการเข้าถึงสําหรับคนทุกกลุ่มนอกจากนี้เราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงดิจิทัลที่ยังไม่เท่าเทียมซึ่งทําให้หลายคนเข้าไม่ถึงทรัพยากรที่จําเป็นในการทํางานนะคะดังนั้นเราอาจจะใช้ประโยชน์จากการ การศึกษาออนไลน์เป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่ายังมีปัญหาการเรื่องการเข้าถึงดิจิตอลเนี่ยก็จะทําให้เกิดความเหลื่อมล้าดังนั้นเราก็จะต้องมีการนอกจากจะจัดเรื่องออนไลน์นะคะเรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะต้องมาตรวจสอบด้วยว่ามันได้ผลแค่ไหนมีข้อจํากัดอะไรโดยเฉพาะในกลุ่มของนักเรียนที่อายุน้อยๆตอนนี้มาพูดถึงเรียมต่อคุณเรียมเองเนี่ยเขาก็เป็นตัวอย่างที่ที่ดีที่เราให้เห็นว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้นะคะถ้าเกิดว่าเขาได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสมนะคะตัวอย่างการตัวอย่างเคสที่ประสบความสำเร็จอย่างดีมเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะถ้าเผื่อว่าได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็มีการ จัดการเรียนที่ยืดหยุ่นและก็เน้นการปฏิบัติคนหนุ่มสาวคนอายุน้อยในประเทศไทยหลายคนที่ยังขาดโอกาสนะคะถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาสเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างนี้<ม>ก็จะสามารถเข้าถึงอย่างที่เราบอกว่าจะต้องไม่มีเด็กคนไหนถ,ถูกทิ้งไว้ข้างหลังตามมอตโต้ของยูนิเซฟดังนั้นทุกๆคนเนี่ยนะคะ <Should S 1> ก็จะต้องมีโอกาสเท่านี้ดังนั้นในสวันของสัมมนาครั้งนี้เราจะต้องเน้นในเรื่องของการเข้าถึงความเท่าเทียม ในเรื่องการเข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกๆคนในทุกช่วงวัยแล้วก็จะต้องมีการร่วมมือกันและเราสามารถที่จะทำให้เกิดอนาคตนักโลกอนาคตที่ดีที่ทุกคนสามารถมีโอกาสที่เท่ากันสามารถที่จะใช้ชีวิตและก็มีตตอบแทนสังคมได้อย่างเท่าเทียมขอบคุณมากค่ะ